กิจกรรมใหม่ล่าสุด Power Up
เร็วแรงทะลุนรก
นี่ฉายา Power Up เรียกว่าแข็งแกร่งและแข็งแรงดูจากการ์ดดินี่สายฟ้าฟาด top ร้อยห้าสิบโอ้โห top ร้อยห้าสิบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะช่วงนี้เราดวงแบบอย่างนี้นี่โอ้โหไม่แน่นะอาจจะไม่ walk out ก็เป็นได้นะแต่ก็อย่างที่ว่าว่ากันบอกได้คำเดียว Garena รักกันด้วยนะครับเพราะหลังหลังจากที่แบบสองสามกิจนี้เราเจ๊งตลอดนะกิจนี้เนี่ยเอาล่ะกิจนี้ก็เหมือนเดิมครับ epic กับ legend แต่ว่าข้อดีคือกิจนี้อาจจะไม่ได้เห็นมาบ่อยๆนั่นเองคือ power up นั่นเองนะครับสามารถเพิ่มตัวนี้ทำให้เราได้การ์ดพวกนี้คูณสองใบนั่นเองนะครับแล้วก็การสะสมเติมครบเนี่ยหนึ่งหมื่นเนี่ยก็จะได้การ์ด บี ที บี top ร้อยห้าสิบนั่นเองก็น่าจะเป็นการ์ดที่ดีที่สุดแล้วนะครับเอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ใส่ไปเลยดีกว่า สองหมื่นครับตาม step น้องกึ่มปึ๊บปึ๊บเอาละยืนยันการแลกครับผมใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยละกันนะครับเออปึ๊บมา เรามี epic กับ legend เราก็ไปที่ legend เหมือนเดิมครับไปเลยนะทีละร้อยครั้งครับโอ้โหสิบแปดอันเดียวได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยได้เยอะเลยนะเนี่ยปึ๊บโอ้โหได้ทีละสิบแปด สิบแปด สิบแปดอย่างนี้เลยเหรอตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสี่สิบอันแล้วอะมันจะอยู่เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยไหมสี่สิบอันแล้วอะอ่ะลุยได้มาอีกห้าสิบสี่อันแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเอาจัดโบะก็คือมันไม่น่าจะเกินยี่สิบต่ออันโอ้โหได้เจ็ดอันเองอันเนี้ยโอ้โหน้อยจัดเลยอันนี้ได้เจ็ดอันเองอะคือหมื่นนึงเนี่ยได้มาทั้งหมดหกสิบเอ็ดตัวนะได้ประมาณหกสิบเอ็ดตัวนะไอไอตัวเนี้ยไอตัวข้างบนเนี่ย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 ข้างบนนี้ก็ ไม่ก็ไม่แย่มั้งหมื่นหนึ่งได้หกสิบเอ็ดไม่รู้ได้เยอะได้น้อยกันเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยการ์ดใบนี้ออกเฉยร้อยสองบวกแปดนั่นน่ะอันนี้คือการ์ดบนสุดเลยนะเนี่ยอ้าวดวงมาอย่างนี้ออกมาเฉยปกติไอ้ใบพวกนี้คือเราไม่ต้องไปหวังนะซึ่งมันออกยากมากๆแต่มันมาออกอย่างนี้ก็ไม่แน่เนี่ยเป็นการ์ดดีที่สุดแล้วนะเนี่ยมันมาออกเฉยถ้าออกงี้ก็สบายครับผมก็บอกได้คำเดียว Garena เตรียมรับแรงกระแทกจากเส้นสนามได้เลยครับผมนี่เยเดอร์รับแรงกระแทกด้วยครับผมตอนนี้ได้มาหมดเก้าสิบเอ็ดตัวแล้วเตรียมรับแรงกระแทกได้เลย Garena คุณเจอผมแน่เดี๋ยวรอก่อนนะโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีน้องแทนด้วยสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้เราเหลืออีกสามครั้งครับเรากดทีละร้อยครั้งไปเลยเนาะอ่ะรอก่อนมันอาจจะแบบว่าช้านิดนึงช้านิดนึงวันนี้แบบว่าไม่ต้องหวังอะไรเยอะเพราะอย่าลืมว่ายิ่งเราหวังเยอะเนี่ยมันยิ่งจะไม่ได้ของดีหน่อยจัดหน่อยจัดตอนนี้อีกครั้งสุดท้ายก็คือ สองหมื่น เนี่ยเราน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวโดยประมาณนะครับโดยประมาณน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวแหละเดี๋ยวรอสักครู่มันอาจจะช้านิดนึง ปึ๊บ โอเคเราครบแล้วเราได้มันหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวนั่นเองเดี๋ยวเราขออนุญาตรับด้านล่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะการ์ดก็น่าจะได้ บี ที บี อ่ะสองใบแล้วก็ใบอื่นๆอีกสองใบด้วยนะครับโอ้โหจะได้ตัวอะไรก็มาเสือสักแบบขอบคุณมากครับเบสขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเอาล่ะขออนุญาตรับอันนี้ก่อนแล้วกัน รับเราเท่ากับเรารับได้สองครั้งเนาะเพราะว่าเราได้การ์ดอันนี้ด้วยอย่างละหมื่นด้วยโอเคเรารับครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแลกตัวอันนี้เนี่ยนี่คือต้องบอกก่อนมีโอกาสที่เราจะได้รับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เนี่ยก็เท่ากับเราเสียตั๋วเพิ่มนั่นเองนะครับคือมันจะมีสิบสอง สิบแปดนั่นเองนะถ้าสิบสองก็แบบธรรมดาเดี๋ยวเราลองเราลองพี่ว่าเราน่าจะลองอันนี้ว่ะได้ปะเนี่ย เนี่ย ได้ใบเดียวถ้าแบบเนี้ยโอ้โหเราก็จับใหญ่แบบเนี้ยสองใบครับผมแบบนี้คือสองใบ เออสวยงามสามสิบหกได้สามตัวโอ้โหมันก็เหมือนเดิมมันก็เท่ากันเลยนะเนี่ยคือพี่ว่าเราถ้าเราไม่ได้ซีเรียสพี่ว่าเราเอาอันเดียวมันก็น่าจะได้ลุ้นแต่เราลุ้นจับใหญ่ไปเลยดีกว่าจับใหญ่ไปเลยดีกว่าครับผมเฮ้ยสองอีกแล้วเหรอต่อไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยธรรมดาพอเออธรรมดาต้องหลอกล่อสองครั้งสองครั้งอ่าแล้วก็ปรับใหญ่เลยคราวนี้ติดแน่นอนโอ้โห โมโหแล้วนะ โมโหโอ้โห จบข่าว เสียทิ้งไปเสียทิ้งเลยนี่มา โอ้เสียทิ้งเลยนะเมื่อกี้เอาล่ะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าข้างในเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างครับ ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับแถมยังมีบริการดึงนักเตะหายากบริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ไอ ดี ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับเอาล่ะเราไปกันที่เงินก่อนเงินตอนนี้เรามีที่หนึ่งสี่สี่แล้วกันเอาง่ายๆขออนุญาตเลยครับหนึ่งสี่สี่ เอาล่ะเงินสดๆเนี่ยเราได้มาทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านครับก็เท่ากับหมื่นหนึ่งก็ได้ประมาณแสนสองแสนสามโดยประมาณนั่นเองนะครับแล้วการ์ดบวกแปดเนี่ยใบนี้มีทั้งหมดสิบใบครับผมโอ้โหเรียกว่าลุ้นกันลุ้นกันละนาวเลยอ่ะสิบสองใบครับสิบสาม สิบสี่ใบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดมีการลุ้นบวกแปดทั้งหมดสิบเจ็ดใบนะฮะโอ้โห เรียกว่าเยอะจัดเลยนะครับแล้วก็การ์ดแต่ละใบนี่ก็ถือว่าทำมาให้แบบโอ้โหดีจัดเลยนะเอาละเราเปิดการ์ดแบบไก่ๆไปอุ้ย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 การ์ดไก่ๆการ์ดไก่ๆโอ้แต่ว่ามัน อวย อาร์ ที เอ็น อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้เอาละเปิดทิ้งไปก่อนมันก็ไม่ทิ้งหรอกก็การ์ดดีนี่แหละ อาร์ ที เอ็น เนี่ย น่าจะ walk out ด้วยแหละเนี่ย อ้าว walk out จริงครับสเปนนะสเปนแบ็กซ้ายครับโอ้โหผู้ใดเนาะเนี่ยเอาบาเหรอ ชอดี้เอาบาครับหนึ่งหมื่นล้านนั่นเองครับเราก็ได้เป็นใครกันเนี่ย ชอดี้บาโอ้โหนี่สามตัวเลยเหรอ สามตัวเลยเหรอโอ้โหดูดินี่มันไม่มีตัวให้นะใช่ไหมโอ้โหตัวเดิมซ้ำด้วยเอาละตัวเดิมซ้ำด้วย อาร์ ไนน์ ต้องมาครับโอ้โหถ้า อาร์ ไนน์ มานี่แบบว่าเตรียมเป็นเศรษฐีเลยอ่ะก็คือเอาง่ายๆนะพี่บอกตรงนี้ถ้า อาร์ ไนน์ แอล เอ็น บวกแปดมาแล้วถ้าพี่ขายนอกเสร็จปุ๊บพี่ไม่ไลฟ์เลยหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ไปเที่ยวดิครับรออะไรเอาล่ะขอใบนี้ก่อนขอดูขอดูก่อนใบนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะน่าจะออกยากอยู่มั้งใบนี้ทีละใบก่อนไป ทีละใบทีละใบ โอ้โหไม่ walk out ซะด้วยครับแล้วเป็นมาริโอกาเซ่ ฮะใบนี้ไม่ walk out จริงเหรอ top ห้าสิบเลยนะเนี่ย เออ ฮอลแลนด์ครับเอทีเฮ้ย กุลิตเหรอ ออฟานเพอร์ซี่โอ้โหนึกว่ากุลิตอ๋อกุลิตมันต้องเป็น ซี เอฟ ครับโอ้โหเป็นกองหน้าฮอลแลนด์นี่เอา พี แอล เอ็น มาโรบินฟานเพอร์ซี่อ่ะเอา แอล เอ็น มาเออได้อยู่ได้อยู่เอาละความจริงมันใกล้มาแล้วตอนนี้นี่คือบอกเลยว่าเออร์ลิงบอลฮาแลนด์คือราคาแพงมากแพงแบบแพงเลยเพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้มีโอกาสที่จะรุ้นแชมป์ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากสถิตินะฮะ ก็เป็นอังกฤษครับจูดเบลลิงอังกฤษแบ็คขวาครับ ลุยส์เหรอเพื่อนโอคายวอลเกอร์นะลูองลูอิสนะนี่ราคา bug นะครับผมคายวอลเกอร์ครับก็ยินดีกับแมนซิตี้ด้วยแล้วกันที่ได้แชมป์ของปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นโอ้โห ผู้ใดน้อนี่กองกลาง ใครอะคาโนกูลเหรอคาโนกูลโอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองกลางที่วางบอลแล้วก็เป็นคนที่ยิงฟรีคิกแม่นประมาณหนึ่งเลยนะฮะนี่คือของจริงแล้วเนี่ยใบเนี้ยสิบใบเนี่ยโอ้โหพี่ว่ามันมันเยอะมากเลยนะเนี่ยสิบใบเนี่ยโอ้โหเปิดไงหมดก่อนนะฮะไงฝากกดไลค์ด้วยใครที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์ด้วยผมคิวอะไรครับน่าจะคิวแรกเลยครับถ้าได้เล่นนะครับน้องเหนือมา multi-class พี่ไม่เข้าใจทำไมต้องใส่ อี ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เอ็น จี มาเพื่อนเอ้ยถ้าไม่มีสองปีบนนี้ได้ลุ้นเลยนะครับกาลีน่าบอกไว้คำเดียวสิบใบเนี้ยเตรียมรับแรงกระแทกจากเส้นสนามได้เลยใบแรกขู่ไปก่อนรับแรงกระแทกไว้ไอ้น้องรับแรงกระแทก โอ้โหกระแทกมากมั้ง
เตรียมรับแรงกระแทกจากเส้นสนามได้เลย
กระโจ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 กอนซาโลรามอส เตรียมรับแรงกระแทกโอ้ประมาณนั้นครับยี่สิบสอง เอ็น จี อยากได้ควอลซิเลียเอาเออมีตัวเดียวที่น่าจะอยากได้สุดแล้วอะ โอ้แล้วเป็นสปอตไลท์ด้วยครับเป็นโอ้โห เคยเกย เดี๋ยวกดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับน้องเครซี่โอ้โหน่ารักมาขอแค่กดไลค์ก็ดีใจแล้วครับผม นี่สามใบจะไม่ walk เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหสามใบไม่ walk เลยอะ รามี่โอ้โห ขยันมาซะด้วยนะรามี่เนี่ย ไป สิบใบนี้เรานั่งลุ้นยาวๆอ่ะแบบเนี้ย โอ้โห ไฟไม่มาเลยเหรอโอ้โหอเล็กซานเดอร์บาร์ครับ ไม่มาจริงดิ นี่ใบที่ห้าแล้วนะเนี่ย ใบที่ห้าแล้วนะเนี่ย โอ้โห อี ยี่สิบเอ็ดด้วย บาโบซาลาเบียครับตอนนี้เลยอยู่ห้าใบ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันครับฝากกดไลค์ด้วยน้องๆหนูๆ เอ้ยสปอตไลท์ว่ะ ญี่ปุ่น โอ้โหมีไอ้มินามิโนะเหรอ บวกแปดปะเนี่ยบวกเจ็ดด้วยโอ้โหมินามิโนะ โอ้โหมินามิโนะโอ้แล้วมาบวกเจ็ดอย่างนี้ มาให้เราดีใจบอลโตลี่เอฟเอเก่งสุดแล้วครับผมขอบคุณ donate ด้วยนะครับดูทีมยูเวนตุสหน่อยขอบคุณมากครับเจ็ดสิบ donate นะโอ้โห มี ยังจะมาบวกเจ็ดนะก็จะบอกมิโตมะดีครับมินามิโนะดีครับ อียี่สิบเอ็ดครับโอ้โห การรับได้เป็นออยเบียกหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ย ออยเบียกเออออยเบียกแสนล้านบอกแล้วเตรียมรับแรงกระแทกดิเตรียมรับแรงกระแทกดิครับกำลังจะควักกระเป๋าตังค์เก็บแล้วแบบนี้เอ้ยคุณสมาร์ทคุณแหมใบทีเด็ดมันยังไม่มานะใบทีเด็ดมันยังไม่มาคุณต้องใจเย็นนะครับผม มีตัวหมอมีตัวมาหลอนนะน่ะ อุ้ยยี่สิบสอง เอ็น จี ครับฝรั่งเศสประตูเฮ้ยฝรั่งเศสประตูใครอ่ะ โอ้โหลาฟอนด้วยแล้วบวกเจ็ดเอ้ยลาฟอนเอาจริงมันเหนียวมากมีมีลาฟอนมีอะไรโอล่าที่เป็นประตูของฝรั่งเศสที่เหนียวนะในแพทนี้นั่นเองนะครับใบสุดท้ายครับเอ้าหมดแล้วเหรอขอไปแลกเปลี่ยนกันแป๊บนึงโอ้โหแม่งช็อต feel เลยจังหวะนี้เอาล่ะเราเปิดต่อกันใบนี้คือเมื่อกี้คือมันใบสุดท้ายแล้วดวงมันอาจจะมากดไปเลยแล้วกันกดช้ากดเร็วก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกแล้วกันครับผม โอ้โหรับแรงกระแทกครับ อี บี เอส ปีเตอร์เช็คโอ้โหปิดให้ไวเลย โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เราเหลือการ์ดอยู่สอง สี่ หก เจ็ดเหลืออยู่เจ็ดใบ การ์ดเหลืออยู่เจ็ดใบนะครับพี่ว่าเราเปิดใบนี้ก่อนเลยใบนี้น่าจะมีโอกาสออก แอล เอ็น เยอะอยู่เหมือนกัน แอล เอ็น แล้วกันไม่ต้องขออะไรหรอกไป อาร์ ไน L นง อาร์ ไน ไปงั้นเนาะ อาร์นงโอ้ถุยเดอะ เอฟ เอ ด้วยโอ้โหคีซองเยืองดิ อาร์ ไน ไปมา อาร์ ไน มาขอ อาร์ ไน ได้บ่ล่ะ โอ้โห แอล โอ แอล ด้วยครับโปรตุเกสครับปีกขวาเกลสันมาตินเหรอ โอ้โหเกลสันมาตินโอ้เป็นเจ้ากาเซโร่ก็ไม่ได้เนาะ เป็นเกลสันมาตินเท่านั้นเอง ยากเลยนะเนี่ยตอนนี้เราไอไอไออันนี้เราก็เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันครับอันนี้เนี่ยมีคือเอาจริงอ่ะพี่ว่ามันควรที่จะต้องตัดปี อี ยี่สิบเอ็ดนะออกเพราะ อี ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมันไม่ได้แพงแล้วอ่ะจริงๆมันไม่ได้แพงแล้วอ่ะมันมาทุกกีดเกลสันมาตินน่ะขยันรักกันนะด้วยช่วงเนี้ยเกลสันมาตินน่ะ ไม่คาดหวังว่ามา อี ยี่สิบเอ็ดอีกแล้ว โอ้โหไม่คาดหวังไม่ผิดหวังอ่ะเราไม่ได้ไม่คาดหวังอะไรเราเปิดเล่นเปิดหัวไปแล้วกันไป เฮ้ย โอเค เราก็อย่าไปแบบว่าหัวลงหัวร้อนนะเขาเราคุ้มมาหลายกิจแล้วแหละมันถึงเวลาที่กาลิน่าเขาแบบว่าต้องแบบทำร้ายเราแล้วอันนี้น่าจะเป็นการ์ดดีสุดแล้วเนี่ยร้อยสองเนี่ยไปอย่าทำร้ายกันเลยไป อย่าทำร้ายกันเลยไปกาลิน่า ปีแคปครับโปรตุเกสครับปีขวาฟิโก้อะ ฟิโก้ฟิโก้บวกหกด้วยโอ้โห ให้น่าเกลียดเกินกาลิน่าเอ้ยเพื่อน ห้าแสนล้านมาหน่อยเนาะ ไม่ต้องคัดหรอกไม่ต้องคัดหรอกต่ำสุดมันร้อยเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วมั้งเอาไปเลยเปิดช้าเปิดเร็วมีค่าเท่าเดิมไป สเปนครับปีกโอ้โหสเปนแบ็คขวาเซคิโอโรเบโตโอ้โหโคตรถูก โอ้โหโคตรถูกเซคิโอโรเบโตครับ โอ้โหสองหมื่นได้อะไรเนี่ย ไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปแอคเยอะหรอกกดไปเถอะไป กดกดไปให้มันจบพบกับ processor รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Intel Gen สิบสาม มีทั้ง ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า เร็วแรงเพิ่มจำนวน core และ thread ที่มากยิ่งขึ้น ซี พี ยู รุ่นใหม่รองรับการทำงานแบบ Multitasking ไม่ว่าจะเป็น stream ไลฟ์สด หรือเล่นเกม ไม่มีสะดุดไว้ใจได้เสถียรมีความน่าเชื่อถือ ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอยู่เสมอ ให้มันจบที่รุ่นเราเม็กซิโกด้วยโอ้โหลาอูคิมิเนส คิมิเนสเอ้ยฮูโก้โอ้โหสี่แสนล้านดิฮูโก้ซานเชสเออโอ้โหเกือบไปแล้ว ต้องงั้นดิที่แรกก็นึกว่าจะคือประเทศเนี้ยไอลาอูคิมิเนสมันก็อยู่เหมือนกันน่ะซานเชสพี่มันจะซีมิโตะได้ไงเอาใช่เหรอเอาไม่ไม่ไม่ไอประเทศนี้มันก็อยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอไอลาอูคิมิเนสอะประเทศเนี้ยหรือไม่อยู่เหรอหรือพี่ไปหลอนมาหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีครับตองหรือพี่ไปหลอนหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีปีเออมันไม่มีปีนี้นี่อันนั้นปี แอล แอล โอ้โทษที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 เม็กซิโกโอ้โหเอาจริงคิดไม่ถึงนะว่าจะเป็นฮูโก้แต่ก็ยังดีอะเอาที่มันยังมีหลักแบบเออแสนล้านหลุดมาให้อยู่อะเออลืมลืมลืม ก็ไม่แย่ไม่แย่ครับใบนี้ก็ถือว่าได้ตัวแบบว่าบนบนอยู่อะเออบนบนอยู่เหมือนกันครับเติมไปสองหมื่นเอาละเงินเราได้มาทั้งหมด สอง สอง สี่ สี่ บวกสี่ หนึ่ง หนึ่งบวก หนึ่ง หก เก้าบวก หก สี่จุดสามบวก ได้มาทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านนะครับผม ก็ถามว่า rate มันดีไหมก็พี่ว่าเฉยๆว่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนพี่ว่าเฉยๆเลยอะเออเฉยๆเลยครับแต่ว่าคือต้องบอกกันนะว่ากิจนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นบวกแปดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหฮูโกซันเชสก็มานะฮะออยเบียครับแล้วก็เป็นเซโจโรเบโตด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับกิจใหม่ Power Up นะสำหรับใครที่อยากเล่นมีรู้สึกว่ามันก็ก็ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองโดนนี้ก็ลองจัดกันดูแล้วกันไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะชื่นชอบแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ